ครม.ก็เห็นชอบร่างพรก.มาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีระหว่าง แล้วก็ร่างนะพรก.ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลรวม2ฉบับนะคะเอามาแลฉบับแรกกันก่อนค่ะนั่นก็คือร่างพรก.มาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่ทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมมีการเสนอให้ปรับแก้ไขและก็บังคับใช้ได้ทันทีหลังประกาศในราชกิจจานุเบกษาค่ะก็คือมีการเพิ่มนิยามไม่เข้ามาค่ะเช่นว่ากระเป๋าสินทรัพย์ดิจิทัลค่ะก็คือการกำหนดมาตรการป้องกันข้อความหลอกลวงทางออนไลน์การบังคับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถที่จะสั่งระงับบริการโทรคมนาคมและการมีแนวทางคืนเงินให้กับผู้เสียหายค่ะพร้อมกับมีบทลงโทษนะถ้ากับใครที่ว่าทำผิดค่ะทางในระดับบุคคลและการนิติบุคคลกันด้วยค่ะ
อืม ครับ อืม ครับอีกฉบับก็คือร่างพรกนะครับการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับนะซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับการกำกับผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลที่อยู่นอกราชอาณาจักรครับให้บริการแก่บุคคลไทยนะครับต้องได้รับอนุญาตพร้อมกับกำหนดลักษณะนะครับการให้บริการอยู่ภายใต้กฎหมายบังคับของไทยนั่นเองเราจะเห็นว่าบางทีไปเปิดอยู่ที่ต่างประเทศใช่ไหมเราทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมอันนี้ก็บังคับใช้นะต้องได้รับอนุญาตก่อนนะครับจะมาเปิดในไทย
อืมค่ะ อืม ค่ะ อืม